ขอบคุณแม่มากนะครับ ที่ทำให้ผมมีวันนี้
แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยจ้ะ เสียดายที่พ่อไม่ได้มาอยู่กับเราในวันนี้ ถ้าวันนั้น
ฮัลโหลครับนายกประกรณ์เป็นไรผมรับใช้ครับท่าน อ๋อครับครับ การยื่นซองประมูลประปาหมู่บ้านงบประมาณสิบล้านที่ผมยื่นไว้ครับ มีผู้รับเหมามาหลายรายแล้วครับ ครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าคราวนี้ท่านจะขอผมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรนะครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ ครั้งที่แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็แทบไม่เหลือกำไรเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเรียนให้ท่านทราบภายหลังนะครับ ครับ ไม่ต้องเกรงใจครับท่าน ใครๆเขาก็ทำกัน ท่านให้ผม ผมก็ตอบแทนให้ท่าน ผลประโยชน์ร่วมกัน ท่านได้ผมก็ได้ มีเงิน มีอำนาจ มีความสุข ครับ สวัสดีครับ
แต่พ่อครับครูสอนไว้ว่าการทุจริตการคอร์รัปชันยิ่งเป็นข้าราชการมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับพ่อ
ครูก็พูดเพ้อเจ้อ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำกัน สมัยก่อนอ่ะ พ่อจนมาก พ่อมาทำงานกับนายกประกรณ์นี่แหละทำพ่อมีฐานะมากขึ้น
แต่พ่อครับ
เอาหน้า ครูสอนแล้วเก็บไว้ที่โรงเรียน อยู่ในบ้านอ่ะ ก็ฟังแต่พ่อ
ครับ
แต่ฉันอยากกลับไปมีชีวิตเหมือนเมื่อก่อนมากกว่านะจ๊ะ มีความสุขตามอัตภาพของเรา พออยู่พอกิน เฮียก็เคยบอกว่ามันมีความสุขไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วทำไมตอนนี้เฮียเปลี่ยนไปล่ะ
เราคงจะกลับไปเป็นคนจนๆแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว
แต่ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยนะเฮีย ช่วงนี้ชาวบ้านเขาซุบซิบกันหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะโครงการรับเหมาทำถนนในหมู่บ้าน ที่มันพังเร็วเพราะใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐาน รวมทั้งผู้รับเหมารายอื่นที่เขาไม่ได้งาน เขาก็พูดกันว่าถูกกีดกันไม่ให้ร่วมงานประมูลอะไรทำนองนี้ละเฮีย
หรือก็ทำมันตกใจไปได้ หรือไปดูหน้าร้านไป เดี๋ยวอัวเช็คบัญชีเงินกู้ก่อน ส่วนแบงค์จะไปเรียนก็ไป
ครับพ่อ
เฮีย ทำไมเฮียทำกับฉันอย่างนี้ ฉันกู้เงินไปแค่สองหมื่นเองนะ แต่ทำไมกลายเป็นสองแสนไปได้ล่ะ แถมมึงส่งคนมาขู่ฆ่าฉันอีก ดอกก็แพงร้อยละยี่สิบแถมยังมาโกงกันอีก คอยดูเถอะ ข้าจะไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรม คนขี้โกงอย่างเฮียต้องได้รับผลตอบแทนสาสมเลยคอยดู
ป่าว่าแล้วจนอยู่ดีทำไมถึงรวยอ้าวเลยเอาขี้โกงนี่นา
นั่นน่ะสิแก
หืมโกงจริงเลยนะเฮียเทพฉันน่ะสงสารยายสมศรีกู้สองหมื่นกลายเป็นสองแสนไม่ได้ คนชั่วอย่างเฮียระวังตัวไว้เถอะ
อะไรของพวกลือเนี่ยว่าไม่ ผิดอัวจะฟ้องพวกลือทุกคนเลยนะ และทีหลังอ่ะอย่ามาซื้อของร้านอัวอีกอัวไม่ขายพวกปากมาก
ไปไปยายสมศรีไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรมกันเถอะ
ไปไปไป
คนเราอ่ะมันต้องมีเงิน ถึงจะมีอำนาจแล้วมีความสุข อยากได้อะไรก็ได้ เข้าใจไหมแบงค์ลูกพ่อ
ครับพ่อ
แต่เฮียจ๊ะมันก็ไม่เสมอไปหรอกนะจ๊ะความสุขบางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดจากเงินและทองและอำนาจ สมัยก่อนตอนที่เรายังจนกันอยู่เราก็อยู่อย่างมีความสุขไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แต่อ้วนเหนื่อยพอกันทีหาเช้ากินค่ำอดอดอยากอยากแต่ทุกวันนี้ที่ลืออยู่กันสบายอ่ะก็เพราะเงินของอ้วไม่ใช่เหรอ พ่อจะทำทุกอย่างเพื่อได้เงินมาพ่อไม่สนใจหรอกนะว่าถูกหรือผิดอ่ะเดี๋ยวลูกไปบอกไอ้พม่าสองคนน่ะ ให้เอาปุ๋ยหนึ่งกระสอบผสมปุ๋ยเทียมทำมาได้สามกระสอบให้มันทำมาเยอะๆช่วงเนี้ยกำไรเห็นเห็น
เฮียฉันละอ่อนใจกับความดื้อถือดีไม่รู้จักพอของเฮียจริงๆแบงค์วันนี้มีสอบไม่ใช่เหรอลูกรีบกินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียนเถอะ
ผมอิ่มแล้วครับแม่ เรื่องสอบไม่มีปัญหาครับผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ นี้ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อ ว่าไงวะ
นี่ไป ผมมาสอบวิชาฟิสิกส์
ขอบใจมากเว้ยเท่าไหร่วะ
สามร้อยไงตามข้อตกลง
อ่ะ ให้ห้าร้อยเลย
เฮ้ยขอบใจมากเลย
แล้วใหญ่ใครรู้ล่ะ
เฮ้ยหวังวันนี้ไม่ตกแล้วนะ
สบายมากเลย
โชคดีเพื่อน
ไป
ขอบใจ
แบงค์กลางวันไปพบครูที่ห้องพักครูด้วยนะ
ครับ
แบงค์ทำไมเธอทำแบบนี้
แต่ครูครับผมก็แค่
เรื่องทุจริตเป็นเรื่องที่ไม่ดีผิดทั้งศีลธรรมและกฎหมายประเทศชาติจะเป็นอย่างไรถ้าหากเด็กๆคิดว่าเรื่องทุจริตเป็นเรื่องที่ดี แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม
สวัสดีครับแม่ อะไรนะครับ
เฮีย เฮีย เฮีย
ไม่มีอะไรแล้ว
เฮีย แม่ลูกแม่วันที่แม่กลัวมาถึงแล้วลูก พ่อโดนจับหลายข้อหาเลยลูก
แบงค์พ่อขอโทษ พ่ออยากจะกลับไปแก้อดีตนะแต่มันทำไม่ได้
ฉันสัญญาจะดูแลลูกให้ดีนะจ๊ะ
ผมรู้แล้วครับแม่ ถึงแม้ว่าเราไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจ เราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ครับแม่
จำคำแม่ไว้นะลูก คนดีต้องพอเพียงไม่คอร์รัปชัน ลูกเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ลูกจะต้องรักษากฎหมาย และปราบคนโกงออกจากแผ่นดินของเราให้หมดนะลูก
ครับแม่